สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้เอาข่าวด่วนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็ไลฟ์สดครับพี่น้อง ก็มีบางช่วงบางตอนนะครับ พูดเกี่ยวกับเรื่องฟ้องนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเพจอิกกี้นะครับ เพิ่นก็เอามาลงไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องนะครับ อิกกี้นะครับ เพิ่นก็ลงไว้แบบนี้นะครับ บอกว่าใครจะด่าก็ด่าไป บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่เน้นเปลืองน้ำลายนะครับ ไม่พูดเยอะ แต่จะทำเลย ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปจะไปศาลบ่อยขึ้น เพราะจะเริ่มแจกครุฑ ก็คือว่าแจกหมายศาลแล้วพี่น้องนะครับ รอลุ้นละกันว่าฝั่งนั้นหวยจะออกที่ใคร กูว่าแน่ๆ แม่ใหญ่โดนใจแฟนคลับ มู่แง่ ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ในส่วนของเพจอิกกี้เพิ่นก็เอาลงไว้แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถืกใจหลายพี่น้อง บางคนก็บอกว่าปลื้มนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าสักทีเถอะ รอดูมานานแล้ว ปล่อยให้เขาด่าเยอะมากนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าเลิศมากนะครับ อีกคนนึงนะครับก็บอกว่าจัดไปครับบอสนะครับ ส่วนเราจะเป็นแฟนคลับที่คอยปกป้องและให้กำลังใจตลอดไป ลักกี้ด้วย ป๊าดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์อีหลีครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเนี่ย เพิ่นเนี่ยพูดเร็วทำเร็วนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ แต่ว่าจัดหนักนะครับพี่น้อง คราวนี้ครับพี่น้องนะครับ ลาวบ่ปากนะครับ แล้วลาวก็บ่ฟาดผู้ใด แล้วลาวก็บ่ได้โพสต์นะครับ แต่ว่าลาวว่าสิจัดไปเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หมายศาลเนี่ยจะไปหาเลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอา นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ข่าวด่วนครับพี่น้อง ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ